เชื่อไหมครับว่าถ้าเลือกจุดติดตั้งปั๊มน้ำภายในบ้านไม่เหมาะสม อาจสร้างปัญหาตามมาให้คุณอีกเพียบเลยครับ วันนี้ช่างประจำบ้านโดยบ้านและสวนจะมาแนะนำ 4 จุดที่ควรพิจารณาในการติดตั้งปั๊มน้ำกันครับ 1. ควรติดตั้งปั๊มใกล้แหล่งน้ำไม่ว่าจะระยะบนดินหรือใต้ดิน และควรอยู่ในระยะไม่เกิน 8 เมตรครับ อย่างตรงนี้ยิ่งใกล้ยิ่งดีครับ 2. ควรติดตั้งในพื้นที่แห้งไม่มีน้ำขัง และควรมีหลังคาหรือที่บังฝน เพื่อป้องกันความเสียหายจากความชื้นและสนิม และควรอยู่ในพื้นที่โปร่งเพื่อให้ตัวเครื่องระบายความร้อนได้ดี 3. ควรติดตั้งปั๊มน้ำบนพื้นคอนกรีตที่เรียบและแน่น หรือใช้ฐานยางกันสั่นรองรับใต้ตัวปั๊ม เพื่อซับแรงสั่นสะเทือน ลดปัญหาเรื่องเสียงของปั๊มน้ำครับ
หากติดตั้งบนพื้นเอียง เมื่อใช้งานไปสักระยะ อาจส่งผลให้หน้าแฟรงค์และบริเวณข้อต่อหน้าแปลนเกิดอาการสั่น ส่งผลให้ปั๊มน้ำเกิดการรั่วซึมบริเวณนี้ได้ครับ
4. ควรเผื่อพื้นที่รอบปั๊มสำหรับการถอดล้าง เปลี่ยนอะไหล่หรือซ่อมบำรุงด้วยนะครับ ดังนั้นการเลือกจุดติดตั้งปั๊มควรเลือกให้ดีครับ เพราะมีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการทำงานของปั๊ม อายุการใช้งาน เสียง ความปลอดภัย และการดูแลรักษาในระยะยาวครับ เมื่อได้จุดติดตั้งที่เหมาะแล้ว ผมแนะนำให้เลือกปั๊มน้ำที่มีคุณภาพอย่างปั๊มน้ำ Mitsubishi Electric R2 Series รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เพราะนอกจากจะใช้วัสดุคุณภาพสูงแล้ว ยังทนทานใช้งานได้ยาวๆ ที่สำคัญยังประหยัดไฟสูงสุดเบอร์ 5 ถึง 5 ดาวเลยครับ อย่าลืมนะครับ เลือกปั๊มน้ำต้องถังเหลือง ทนแกร่งประหยัดไฟแบบนี้